ในปี 1799 ทหารฝรั่งเศสนามว่า ปีแอร์ฟรองซัวบูชา ได้ค้นพบสิ่งที่น่าทึ่ง ขณะขุดค้นซากป้อมปราการอียิปต์โบราณ เขาบังเอิญพบแผ่นหินบะซอลต์สีดำขนาดใหญ่ จารึกด้วยตัวอักษร3ชนิดที่แตกต่างกัน ได้แก่อักษรเฮียโรกลิฟิก อักษรเดโมติกอียิปต์ และอักษรกรีกแผ่นหินนี้ ต่อมาเป็นที่รู้จักในชื่อศิลาโรเซตตา และมันจะเป็นกุญแจสำคัญในการถอดรหัสภาษาอียิปต์โบราณ ศิลาโรเซตตา เป็นขุมทรัพย์ข้อมูลสำหรับนักวิชาการ อักษรกรีก ซึ่งเป็นที่เข้าใจกันดี ให้คำแปลของข้อความ เมื่อเปรียบเทียบข้อความภาษากรีก กับอักษรเฮียโรกลิฟิก และอักษรเดโมติกอียิปต์ นักวิชาการก็สามารถถอดรหัสความหมายของอักษรโบราณเหล่านี้ได้เป็นครั้งแรก การค้นพบศิลาโรเซตตา ได้ปฏิวัติความเข้าใจของเราเกี่ยวกับประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมอียิปต์ มันทำให้เราสามารถแปลข้อความเฮียโรกลิฟิกอื่นๆ อีกมากมาย เผยให้เห็นความลับของอารยธรรมที่สูญหายไปหลายศตวรรษ ศิลาโรเซตตา เป็นเครื่องพิสูจน์ถึงพลังของภาษา และความปรารถนาของมนุษย์ที่จะเข้าใจอดีต